จ็อกก็จริงแต่เราจะไม่ลงด้วยส้นเท้านะครับวางฝ่าเท้าแบฝ่าเท้า นะครับวางแบฝ่าเท้า นะครับผมยกส้นครับดีดส้นขึ้นมา เตะขาตางขายาวแขนขานะครับ ครับดูนะครับ สวัสดีครับผมก็เดี๋ยวผม จะให้น้องสาธิตการวิ่งถือขวดน้ำนะครับเพราะว่าแขนเราจะไม่ตกนะครับไม่เป็นไรเขาวิ่งเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเกร็ง รีแลกซ์สบายผ่อนคลาย นะครับถือเนี้ยฝึกไป นะครับฝึกไปกินไป นะครับถ้าเกิดลองรันก็ถือแบบนี้ได้ เล็กๆแบบนี้เหมือนของผมได้นะครับ5 บาทนะครับซ้ายขวา กินไปจิบไปนะครับ แขนนะครับผมดึงแขน
เปลี่ยนไหม
ไม่เป็นไรไม่แขน <laughs> สาธิตเอาลองดูนี้เขาเปลี่ยน เดี๋ยวนี้ดูนะครับ ถ่ายกันสดๆนะครับผม เนี่ยครับ เปิดน้ำ เดี๋ยวนี้เห็นไหมแขนจะสวยนะครับล็อกไว้นะครับก็แล้วก็แขนเราจะไม่ตกด้วยนะครับข้างใดข้างหนึ่งอาจจะ balance กันนะครับบางคนก็อาจจะไม่เท่ากันไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับบางคน70ข้างหนึ่ง70อีกข้าง30คือมันหย่อนมันต่ำเกินไปนะครับถ้าเกิดเรา balance ซ้ายขวา50 50ก็โอเคนะครับผมว่า นะครับแล้วก็ฝึก เนี่ยครับฝึกอันนี้ครับ แขนฝึกตีไปเรื่อยๆ ตอนแรกๆไม่สามารถที่จะทำให้มัน แข็งแรงได้ก็ต้องใช้นะครับพวกหัวไหล่ เป็นจุดหมุนนะครับ พวกกล้ามเนื้อ ต้นแขนนะครับข้างหลังก็สำคัญนะครับเมื่อเวลาเราหมดแรงอ่ะ เหมือนเรือที่มีไม้พายถ้าเกิดไม่มีไม้พายมันก็ไปไม่ได้ ดีนะครับอาจจะไปได้นิดหน่อย แต่สองข้างเนี่ย สัมพันธ์กันเนี่ยแรงส่งนะครับก็ จะส่งต่อได้เป็น อย่างมีจังหวะนะครับนี่คือ ของผมนะครับก็ ผมก็โชคนะครับสอนวิ่งออนไลน์ครับจากท่านใดสนใจที่อยากจะเรียนกับผมนะครับก็ ทักไลน์มาผมได้นะครับหรือว่า ติดตามผมได้เพจโค้ชโชคเดินอย่างไรให้เร็วกว่าวิ่งแล้ว YouTube ถึงก็ว่าโค้ชโชค สอนวิ่งนะครับผมก็ ดูนะครับผมการฝึกซ้อม นะครับสอนกันสดๆนะครับผมนี่คือการวิ่ง นะครับวิ่งช้าไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเรารู้ว่าเราถือขวดน้ำและแบกสัมภาระอยู่ก็พอ นะครับผม นี่ครับ นะครับอะไร โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไง จะทำให้ดูใหม่นะครับน้องยกเข่าหน่อย ยกส้นเท้าหน่อยครับผมค่อยเกาะไปนะครับล้านะครับ นะครับ ให้เกาะไปนะครับ เกาะนะครับเพราะว่าการเกาะนี้ เราจะฝึกจ็อกก็จริงแต่เราจะไม่ลงด้วยส้นเท้านะครับวางฝ่าเท้าแบฝ่าเท้า นะครับวางแบฝ่าเท้า นะครับผมยกส้นครับดีดส้นขึ้นมา เตะขาตางขายาวแขนขานะครับ ครับดูนะครับ ไม่ขานะครับ ก็ฝึกไปนะครับก็ ระยะน้ำหนักก็มีส่วนนะครับแต่เราก็ฝึกได้ ฝึกวางให้มันนิ่มวางช้าๆวางจึ๊บจึ๊บจึ๊บนะครับไม่เป็นไร โอเคนะครับผมฝากกดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผม นะครับก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ผมถือขวดน้ำนะครับก็วิ่งนะครับวิ่งไปนะครับวิ่งนะครับไป ครับอันนี้ครับเท้าก็พยายามวางเนี่ยครับเตะดึงนะครับ ตัวนิ่งนะครับล็อกไว้นิ่งนะครับแขนนิ่ง ดึงข้อศอกดึงก่อนนะล็อกไว้นะครับดึงตรงนี้ครับดึงแรงนี้ดึงด้วยนะครับดึงนะครับดึงครับแขนตรงนี้ครับ แขนลอยนะครับลอยนะครับยกเท้าไม่ต้องสูงมากแล้วแต่ระดับความเร็วนะครับดึงแล้วเทค น้ำนะครับ แบบนี้นะครับไม่อยู่นี้นะครับแบบนี้ไม่เอานะครับวิ่งถือขวดน้ำครับแบบนี้ไม่เอานะครับแบบนี้ไม่เอานะข้างไม่สวย บางคนเนี่ยวิ่งมืออยู่เนี่ยครับ นะครับได้เลยไม่กลัวนะครับการล็อกไว้ก็คือทำไว้ระดับนี้ นะครับระดับนี้นะครับโค้งแบบนี้ครับอยู่เนี้ยถ้าเกิดเราสายมากนะก็ อาจจะต้องดึงแบบนี้ได้ครับใส่นี้มันเสียเวลาออกข้างนะครับจะไม่ตัวสายนะครับก็ล็อกไว้นะครับจับไว้ ซ้ายขวานะครับแบบนี้ ล็อกไว้ control นะครับระดับอกครับเนี่ยล็อกไว้งอไว้นี้ ลองดูผมถือขวดน้ำนะครับก็วิ่งนะครับวิ่งไปนะครับวิ่งนะครับไป ล็อกแบบนี้ครับเท้าก็พยายามวางเนี่ยครับเทคดึงดึงนะครับ ครับดึงนะ ตัวนิ่งนะครับล็อกไว้นิ่งนะครับแขนนิ่งดึงข้อศอกดึงก่อนนะล็อกไว้นะครับดึงตรงนี้ครับดึงแรงนี้ดึงด้วยนะครับดึงนะครับดึงครับแขนตรงนี้ครับ แขนลอยนะครับลอยนะครับยกเท้าไม่ต้องสูงมากแล้วแต่ระดับความเร็วนะครับดึงแล้วเทค